สวัสดีค่ะ นี่จะพามาชมนะคะ ก็คือ ก่อนจะไปนะคะ ก่อนจะไปอบรมที่กรมแรงงานนะคะ เดี๋ยวหนุ่มๆของเราก็รวมพลกันก่อน ตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยนะคะ ด้านนอกฝนตกหนักมากนะคะ
อันนั้นทักษะมายัง
ฝนตกหนักมากเลยนะคะ
มาแล้วเนาะ
เดี๋ยว พาชมนะคะ พาชม ที่นี้ค่ะ ตอนนี้ก็คือนะคะกำลัง นะคะ จะไปนะคะ กรมแรงงานนะคะ นี่ค่ะ แต่ละคน ก็นั่งรอกันอยู่นะ นะคะ นี่ค่ะ ตรงที่กรมแรงงานนะคะ เนี่ย ก่อนนี้นะ
หิวข้าวไหม หิวข้าวกันไหม
นี่ค่ะ
หิวก็ต้องทนนะ
กี่โมงเมื่อคืน นอนกี่โมง
สอง
2 ทุ่ม โอ้โห นอนไวมาก <laughs> ปกติจะต้องไปอบรมตอนออกประมาณตี 5
วินัย วินัย
แต่เขาเปลี่ยน
ใครเล่นเฟซวินัย้
เว นช่วงนะคะ
แฟนใช่ไหม
เว้นช่วง
อ๋อปิดแล้วใช่ไหมเมื่อกี้พี่เห็นอยู่
นะคะ นี่ค่ะ อันนี้น้องคณิตนะคะ ผู้บ่าวใจแอนนะคะ บ่าวใจแอน
เวลานิดนึงนะคะ
น้องธนากรค่ะ ธนากรก็ไปใจแอนเหมือนกัน อันนี้ให้ชมนะคะเนี่ย ให้ชมไลฟ์สดนะคะ
โควิดออกยัง
นี่ใส่เสื้อบริษัทนะคะเนี่ยนี่ค่ะ
ก็รู้
นี่มารยาทดีมาก น่ารักมาก <laughs> เซ็ตผมอย่างหล่อเลย
นะคะ
ไม่มีรถโรงพยาบาลมาถือว่าใช้ได้
อะไรนะ
ไม่มีรถโรงพยาบาลมารับถือว่าใช้ได้
<laughs> ว่าไป ไม่มี มีแค่มาตรวจโควิดเมื่อวานไง พอแล้ว
ถ้าผลตรวจออกมาแล้ว
<laughs> ไม่มี ไม่มีห้ามพูดถึง
ไม่มี
<laughs> พูดถึงไม่ได้ ไม่ได้ นี่นะคะ นี่แต่ละคน เนี่ยบรรยากาศนะคะเนี่ย ก็คือ พาชมนะคะ อันนี้พาชม หนุ่มๆ ที่จะไป สแกนวีซ่า เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ ไปอบรมที่กรมแรงงานนะเนี่ย หนุ่มๆทั้งนั้น
ที่มา
นะคะ หนุ่มๆทั้งนั้น อันนี้ก็หนุ่ม
จะ
หนุ่มท่าบ่อ <laughs> หนุ่มท่าบ่อหนองคาย <laughs> นี่ ท่าบ่อหนองคายนะคะเนี่ย ตื่นเต้นไหมเนี่ย <laughs> เฉยๆ ถามผมอีกแล้ว ผม ไปแต่ญี่ปุ่นที่เดียวใช่ปะที่เคยไปมาใช่ปะอ๋อ อันนี้ไป อะไรจักรยานนะใจแอนนะคะเนี่ย น้อง เฉลิมชัยนะ เอ๊ะตอนนั้นเฉลิมชัยมาสมัครงานเจอ มาคนมาตอนนั้นมามีเพื่อนมาเจอกันไหมที่พี่รับสมัครเลย
มีครับ
มีชื่ออะไร
<laughs> จำชื่อไม่ได้พี่ที่ทำเป็นกุ๊ก
พี่เป็นกุ๊ก อ๋อสูงๆใช่ไหม
กับน้อง ใช่ครับกับน้องคนหนึ่งที่เป็นอะไร ที่มีลูกแล้วไป7 เดือน โทรหา
อ๋อสิทธิชัยใช่ไหม
ผมไม่จำชื่อ
น่าจะใช่แล้วสิทธิชัย
ครับมีสาม
เออถ้าเป็นกุ๊กบินไปเรียบร้อยแล้ว บินไปเรียบร้อยทำงานละ พี่สันติสุข แล้วก็สิทธิชัยก็เดี๋ยวมาวีซ่า พรุ่งนี้ไทยเก่งได้ไทยเก่งไป อันนี้หนึ่งสาวนะคะไปอิเล็กทรอนิกส์ เมื่อคืนนอนคนเดียวเหรอ
ยุงเยอะไหมเมื่อคืน
อืม
จริงอ่ะกลัวไหม
ไม่มียุงเลยใช่ไหม
<laughs> กลัว
เนี่ย
อันนี้เดี๋ยวพี่จะให้คนนี้ดูแลเนี่ย
ถ้ายุงเนี่ยเดี๋ยวพวกเรา
ดูแลพี่เขานะสมนตรี
ร้านขายยา
รู้ไหม
ครับ
ข้างหน้าไปซื้อไอ้ตัวที่ทาเพราะว่าเขาฝนมาอย่าง
เออเนี่ย ดูแลพี่เขาหน่อย เคยไปต่างประเทศไหม
เลยนะ ไปซื้อไอ้ตัวอะไรนะ
ไม่เคยเลย
ครับ
อันนี้คือมาสมัครหรือว่าเรามีญาติฝาก
ซอฟเจลอะไรที่มันเป็นครีม หรือเป็น
มาสมัคร
สเปรย์ก็ได้
อะไรนะ
มาสมัครกับแฟน
พกไปไต้หวันได้ไต้หวันไม่ค่อยมียุงหรอกเพราะมีตัวใหญ่ๆมาก
อ๋อมาสมัครกับแฟนอ๋อแล้วเขาก็ช่วยดูงานให้ใช่ไหม
กินไต้หวัน
แบบว่า
แฟนได้ไป
นี่ตัวใหญ่มาก
แฟนไปก่อน
แล้ว
แล้วจริงๆยุง
แล้วเออแล้วเขาก็
สองเดือน
นะไม่ใช่อย่าง
อ๋อใช่ไหมโอ้โชคดีเนาะได้ติดงาน
ยุงนะเอามาทอดกรอบได้เลย
อันนี้หนึ่งสาวนะคะเนี่ยมาสมัครกับแฟนเนี่ยค่ะ
ตัวใหญ่มาก
คู่ผัวเมียก็ต้องอย่างเงี้ยแหละถ้าจะเน้นไปด้วยกันนี่ยากมาก
นี่อย่าพากันไป เดี๋ยวเขาจะหาปลาละฤดูกาลออกไงเขาจะหาปองหาปลา
โชคดีตอนที่ไปทำ
อะไรนะ
โชคดีตอนนั้นที่ไปได้
ไต้หวันนี่ปลาตัวเบ้อเร่อเลยนะ
ไปคุยกับแฟน
อ๋อเออดีเห็นไหม
คนไต้หวันเขาไม่กินแต่คนไทยนี่เห็นน้ำเห็นไหเห็นทองไม่ได้เลยนะลงจากปลากัน
ของพี่ก็มีอยู่คนนึงน้องไทยเก่งผู้ชาย ผู้ชายก็ได้
กินสุกหน่อยนะคะเพราะว่ามันเคยเกิดเหตุการณ์
พรุ่งนี้มาวีซ่าแล้วน้องผู้หญิงก็ติดที่มาสัมภาษณ์
ทำกินกัน
ไปสัมภาษณ์
แล้วมันเหมือนพยาธิมันขึ้นสมอง
อิเล็กทรอนิกส์เหมือนเราเหมือนกันนั่นแหละ
เพราะว่าบ้านเขามันเป็นโรงงานอุตสาหกรรม
ใช่ติดสัมภาษณ์เนาะอยู่ที่ดวงจริงๆอะงานอะ
พื้นที่ทุกพื้นที่ที่หย่อมหญ้ามันเป็นโรงงานอุตสาหกรรมหมด
บางคนก็สมัครรอนานก็ไม่ติดพี่ไม่ใช่ว่าเราไม่ดูให้นะดูนะถ้ามาสมัครอะ
แม้กระทั่งบนภูเขา เหมือนบ้านหลังเล็กๆยังเป็นโรงงานเลยเป็นโรงงานครอบครัว
อยู่ที่ดวงมากเลย <laughs> งานผู้หญิงเนี่ยดีใจด้วยนะคะ
ส่วนมากมันจะเป็นทั้งแบ่งเป็นอุตสาหกรรมด้วยแบ่งเป็นโรงงานตามต่างๆเพราะฉะนั้นน้ำบ้านเขาจะสะอาดเพราะเขามีการกรองแล้วก็
นี่ค่ะอันนี้ก็ อยู่ที่ดวง ดวงดี มาสมัครกับเพื่อน3 คนไปก่อนเพื่อน เพื่อนอิจฉามากเลยอ่ะ
เขาเรียกว่ากรองหลายระดับเพราะว่ามันจะต้องมีการ
ใช่ไหม ฮะ
ฆ่าเชื้อ
ครับผม
ครับผม
มีการกำจัดพวกเชื้ออะไรต่างๆเพราะฉะนั้นคนไทยเลยดีใจมากเห็นน้ำใส
<laughs> นี่ค่ะนะคะนี่คือบรรยากาศนะคะเนี่ย นี่คือบรรยากาศนะคะนี่ใส่เสื้อบริษัทเห็นไหมเสื้อบริษัทนะคะเนี่ย
ดี คนไต้หวันเขาไม่กินอะไรดิบๆอยู่แล้วปลาเขาก็ไม่กินดิบมะม่วงก็ไม่กินดิบ
วินเพสเมนต์เห็นไหมนี่ค่ะนี่ค่ะเบอร์โทรไม่ใช่ของเบอร์แอมมี่นะคะ
มะละกอเขาก็ไม่กินดิบถั่วก็ไม่กินดิบแต่คนไทยนี่ไปปลูกฝังเขาใหม่หมดเลยตำส้มตำตำถั่ว
เบอร์แอมมี่ต้องอีกเบอร์หนึ่งนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะนะวีซ่า นี่นะคะ
คือคนไทยไปปลูกฝังหมดเลยจากที่มะม่วงเขากินสุกนะ
นี่นะคะนะคะนี่นะคะ
เขาก็กินดิบกัน
นี่จะมาแล้วนะคะ
แล้วพอคนไทยมาเขาก็กินไต้หวันเขากินหลาย
นี่นะคะทุกคนก็มานะคะ
แล้วก็เรื่อง
คิดถึงอยากไป
ค่าไฟแล้วไปซื้อจักรยานไฟฟ้า
<laughs> น้ำหนักลงแล้วกิโลคะหมูไซเบอร์
มาหา นะเพราะว่า
น้ำหนักลงแล้วกี่โลคะเนี่ย
เรื่อง จราจรของไต้หวันนี่ค่อนข้างที่จะแบบเยอะมาก
ฮะ น้ำหนักลงกี่โลแล้วคะ
จักรยานไฟฟ้า บางทีเราไม่อยากปั่นจักรยาน
พร้อมก็มาค่ะหมูไซเบอร์ส่งเอกสารมาสมัครก็ได้นะ
ก็จะมีคนขับให้เฉพาะใช่ไหมเขาจะขายให้เราในราคาถูกโอ้โห
คะ เพราะว่าผู้ชายก็คือ
สามสี่คนก็ขายสบาย
ตอนนี้งานเยอะแต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดอะค่ะ
เราต้องมีหมวกกันน็อกนะ
ถ้ามีให้แนะนำให้ไปทำพาสปอร์ตนะคะ
ถ้าไม่มีหมวกกันน็อกไม่ได้ ปั่นจักรยานไฟฟ้าบ้านเรา
แล้วก็ ส่งเอกสารมาสมัครได้นะคะสำหรับผู้ชายนะคะ
บ้านเราไม่เลย แต่
นี่นะคะเนี่ยพามาดูไลฟ์สด
จักรยานไฟฟ้าแหละเริ่มมีขายบ้านเรา
2 โลครับ เก่งมากๆ หมูไซเบอร์ <laughs> FC พี่แอมมี่
แต่ว่า จะบอกพี่บอกว่า เราต้อง มี
นะคะเนี่ย
การคนขับ แปะ
อันนี้ดูหนังเลยนะคะเนี่ย มีเวลาดูหนังด้วย
เนี่ย
เนี่ยส่องดูหนัง
ลำบากมาก
คนดูหนัง
จะได้กลับที2 เดือนแล้วติดโควิดไม่ได้ว่าติดแล้วก็กลับเลย
<laughs> ว่างๆนะคะในระหว่างรอนี่ใกล้จะไปแล้วมั้งเนี่ยนะคะ
แล้วก็ไอ้คนที่เมาแล้วขับรุนแรงมากนะคะไต้หวัน
เดี๋ยว
เมาแล้วขับ
แอมมี่จะพาชมนะคะเนี่ย
กฎหมายรุนแรงมากติดคุกด้วยเสียค่าปรับด้วย
จะไป อบรมที่กรมแรงงาน แล้วก็เดี๋ยว
ติดคดีด้วยแล้วก็จับไปได้
ให้น้องๆนะคะช่วยถ่ายคลิปนะคะ
ยาเสพติดด้วยเขาจะสุ่มตรวจฉี่นะทุกโรงงานเลยพี่บอกล่วงหน้านะ
เดี๋ยวมันก็ลดลงอีกค่ะเนี่ยเก่งแล้วเนี่ย ประมาณเดือน2 เดือนรู้จักแอมมี่ลดได้2 โลแล้วเนี่ย
งั้นระวังระวังเลย เพราะงานมันหายาก
เก่งมากเลยค่ะ คุณหมูไซเบอร์ นะคะ
เดี๋ยวรอนี่เลย
โอเคนะคะ เดี๋ยว เซตนี้ก็จะไป ที่กรมแรงงานละรถมาจอดรอ ฝนก็หยุดพอดีนะคะเนี่ย นี่ค่ะ
มาค่ะ
อ๋ออนันทศักดิ์ ลืมไว้ใช่ไหม
นี่ค่ะ
เดี๋ยวนายเต้ นายวินัยสองคน
นะคะเนี่ย นี่ค่ะนะ
กับสิรินเอ้ย นันทพรใช่ป่ะคะ
โอเค
เต้วินัยนันทพรเดี๋ยวรอออกจากอบรมจากบริษัทประมาณเที่ยงกว่าๆ เพราะว่าเราได้รอบ อบรมบ่าย 2 ถึง 4 โมงเย็นถ้าไปพร้อมเพื่อนเราก็ได้แต่ว่าเราจะนั่งรอนานนะ
โอเค
เพื่อนเขาเข้าไปแล้วเราจะต้องรออยู่แถวนั้นเอาไงจะไปพร้อมเขาไหม
ก็เดี๋ยวแอมมี่นะคะ ขออนุญาตไลฟ์สดจบเท่านี้ก่อน แล้วจะพามาชมใหม่อีกนะคะ
ไปรอที่โน่นไหมหรือว่าจะรอที่นี่
เต้วินัย
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมแอมมี่นะคะ
กับนันทพร
นี่ค่ะ ไปแล้วไปแล้วเห็นไหม
เจียหวัง
นี่นะคะเนี่ย
งานเจียหวัง
ที่นะคะเนี่ยให้ดู